สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับอันอันอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ สาขาใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ บริษัทของเรานะคะเปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะนำรถเกรด A ที่คัดสรรเกรด A เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณภาพครบๆจุกๆเลยนะคะ เอามาให้พี่ๆได้ดูกัน นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นรถที่ขายดีที่สุดในบริษัทของเรานะคะลำดับหนึ่งลำดับต้นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าตัว New ตัวท็อปมาแล้วนะคะ โฉมหน้าตัว New ตัวท็อปปี ยี่สิบ นะคะ ไมล์วิ่งใช้งานไปแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ แปดหมื่นเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นนะสำหรับรถคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ราคาตั้งขายที่พี่ยนต์ตั้งขายอยู่นะคะ อยู่ที่สามแสนอ่ะ ห้าแสนขออภัยค่ะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถคันนี้นะ Toyota altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี สีบรอนซ์เงินนะคะพี่ขาสภาพนางฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบและสนใจนะคะอยากออกคันนี้นะคะลูกค้ารัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัททั่วไปนะคะ อาชีพใดๆก็ตามที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ มีอายุงานเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปหรือว่าฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะสามารถซื้อคนเดียวได้เลยคันนี้นะคะสำหรับ Altis คันนี้นะคะเป็นรถเกรด A รถขายดีที่สุดในเพชรยนต์ที่คัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวโครงสร้างของรถก็จะเป็นบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ มี warranty รับประกันหลังการขายให้นะคะ เราเปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีขายเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะคะ มาอันอันจะพาพี่ๆดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรอบตัวรถบอดี้รอบตัวรถเลยนะ มาดูกันก่อนนะคะที่บอดี้ด้านข้างนะคะฝั่งซุ้มทางด้านนี้นะคะเดิมๆแท้ๆแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะรถไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักตัดตอนกับสีมาแน่นอนนะคะพี่ๆคะอันนี้คือเดิมแท้แน่นอนประวัติแท้เดิมโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เฉพาะตัวเลยนะคะลายแบบนี้นะคะสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ ไม่มีลักยิ้มนะคะเหลี่ยมสันเหลี่ยมสันคมๆแบบนี้นะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ตัวไฟด้านนะคะ จะได้เป็นตัวท็อปมาเรียบร้อยนะคะ ไฟของเขาจะเป็นหลอดลูกกลมอ่าเป็นหลอดลูกแก้วกลมๆแบบนี้เรียกโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆขาตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่แยกมาแล้วเรียบร้อยเนาะเป็นเลนฮาโลเจนนะคะ ไฟ daytime running light นะคะพี่ๆตรงนี้ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกด้านล่างไม่ได้ติดมานะพี่ๆกระจังด้านหน้านะคะสเกิร์ตด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะคะ ของการชนมาเนาะ ไม่มีร่องรอยการขูดข่วนอะไรมา พี่ดูนะคะ กระจังหน้านะคะ สีโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะ แบบโตโยต้าสีโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ พี่ๆเก้ากไก่สเสือห้าเจ็ดหกสี่กรุงเทพมหานครเนาะเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยนะคะ พร้อมต่อโอนได้สบายนะคะ พี่ๆคันนี้นะคะ สภาพสวยๆครบๆจุกๆนะคะโคมไฟด้านหน้าไม่มีร่องรอยของคราบเหลืองหรือว่าคราบแตกลายงานแต่อย่างใดนะคะ คุณภาพล้นๆเลยสำหรับรถปี ยี่สิบ คันนี้นะ มาดูในส่วนของแม็กยางนะคะพี่ๆค่ะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ อัลลอยของ Toyota นะคะพี่ๆค่ะ อัลลอยเดิมแท้เลยของโรงงานนะ ได้เป็นยางดันลอปไปนะคะ ปี ยี่สิบสอง นะ ยางดันลอปปี ยี่สิบสอง ดอกยางลึกๆแบบนี้เลยทั้งสี่เส้นนะคะ ให้พี่ๆดูนะ ดันลอปปี ยี่สิบสอง ดอกยางลึกๆนะ ในส่วนของซุ้มล้อนะ นี่ยังไม่ได้ทำการสปาหรือว่าอาบน้ำแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆรถเขาเพิ่งเข้ามาเนาะ เราก็มาทำการอันอะมาถ่ายให้ดูเลยอะพี่ๆถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะ หรือว่าไลน์จะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะ สเปคนี้มีสเปคเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเดิมๆแท้ๆคัสซีเดิมๆแน่นอนนะคะ พี่ๆขาติดต่อมาได้ขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยเนาะ มาดูในส่วนของ ตรงนี้อ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน กระจกนะคะ ด้านหน้านะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อย ฟิล์มประมาณ หกสิบ นะคะ เป็นเดิมแท้โตโยต้านะคะ กระจกมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดอยู่เดิมแท้แน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อย มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะ พี่ๆคะกระจกกันเสียงนะคะ การแจ้งเตือนการขโมยให้นะคะ พี่ๆ โลโก้โตโยต้านะคะ กระจกเดิมแท้ของโตโยต้าเลยนะคะ สวยๆทั้งสี่บาน คิ้วกันสาดมาแล้วรอบคันนะ พี่ๆมาดูในส่วนของรถเกรด A เป็นยังไงอันให้ดูนะ อ่านี่ตัวสภาพภายในให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ คุณภาพล้นล้นจุกๆสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้มนะ รถปีใหม่ไม่น้อยมาดูนะคะ หัวน็อตเสาบี <coughs> ขออภัยค่ะ หัวน็อตเสาบีนะคะ พี่ๆดูนะคะ เดิมๆแท้ๆคมๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีประวัติงัดแงะแกะไขมาไม่มีไปชนหนัก ไม่มีไปเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตเสาบีด้านล่างเช่นกันนะคะ เดิมๆแท้ๆคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆดูนะคะ แผ่นเพจเดิมๆนะคะ ติดตำแหน่งเดิมๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีการทำสีนะคะ รถโดนฝั่งนี้มา มีการทำสี มีการโป๊สีทับนะ เพจตัวนี้จะไม่เหมือนเดิมและ มันจะมีมีมีติดรอยสีทับเข้าไปนะคะ พี่ๆดูส่วนซุ้มประตูฝั่งนี้นะคะ พี่ๆหัวน็อตเสา เอ เนาะ เดิมๆคมๆแบบนี้ซูมให้ดูเลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกงัดแงะเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดิมแท้ทั้งคันนะคะ อันนี้อันการันตีวารันตีให้เลยนะ สวยงามนะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ มาดูนะคะ ด้านหลังนะ นี่ให้ดูตัวเบาะก่อนนะคะ ตัวเบาะนะคะ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดด้านหน้าไม่เป็นไรนะคะ ให้ดูนะ ครบครบจบจบนะคะ เดิมเดิมสวยๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำเดิน stitching ได้สีขาวนะ นี่ครบครบไปเลยนะคะ มาดูทางด้านหลังนะคะ ซูมออกมาให้ดูนิดนึงนะคะ ด้านหลังรถนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ มาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดอยู่ข้างล่างนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว สอง จุดนะคะ พี่ๆขา แบตโลโก้นะคะ แบต Corolla Altis ติดอยู่ดีนะคะ พี่ๆตำแหน่งเดิมๆเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามติดมาแล้วในกระจกตรงนู้นนะคะ ใช้งานได้ปกติรอบคันเลยคันนี้ ระบบไฟฟ้าไม่ขัดข้องนะคะ ใช้ได้ปกติต้องบอกว่าเกรด A แน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ เดิมแท้โตโยต้าติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆออกไปพร้อมใช้งานเลยคันนี้ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ครบครบจบจบเนาะ มาดูนะคะ ต่อไปในส่วนของตัวรถนะคะ ภายในนะ ภายในนะคะ ชุดแผงประตูอ่ะต่อด้วยชุดแผงประตูก่อนนะคะ สีดำล้วนนะคะดำละด้านล้วนเลยทั้งคันนะ ตรงนี้นะคะเป็นหนังนะคะ เดิน stitching ได้มาแบบนี้นะคะ สีขาวนะ ปรับไฟฟ้านะคะ ด้านผู้ขับทั้งสี่บานนะคะ ฝั่งนี้กระจกนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นปรับไฟฟ้ากระจกอ่ะ ด้านข้างนะคะ มาเข้าไปด้านในก่อน ขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆดู ของเขามาเป็น push start เรียบร้อยนะคะ ปุ่มจะหลบอยู่ฝั่งนี้นะคะพี่ๆสำหรับตัวอ่า New Altis นะคะ ปุ่ม Engine Start ของเขาจะหลบอยู่ฝั่งนี้ ไมล์การใช้งานนะคะ อยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์นะ แสดงผลปกตินะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ แปด หมื่นเจ็ดพัน อ่า แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะอ่าไฟโชว์หน้าจอไม่มีอะไรนะคะพี่ๆเครื่องไม่ไฟโชว์นะ ปกติดีทุกอย่างนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นหนังแท้หุ้มด้วยหนังแท้โตโยต้านะคะพวงมาลัย multifunction นะ สามารถ control นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงโทรได้ในรับโทรได้ในพวงมาลัยนี้นะคะ มีปุ่ม diff ให้ตรงนี้นะคะ วิทยุนะคะ เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เล่นได้นะคะ คันนี้นะ ใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างนะคะ รับโทรบลูทูธได้นะคะ พี่ๆค่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคันนี้กดได้ปกติเนาะ นี่นะคะ เล่นได้ปกติเปลี่ยนเสื้อ ขึ้นลดขึ้นนะคะ เปิดปิดได้ตรงนี้นะ เพิ่มเสียงลดเสียง ปกติค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลเป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยนะคะ หน้าดิจิตอลเพิ่มลมเย็นนะคะ แต่แอร์เย็นมากลดลงก่อนนะคะพี่ๆนี่นะคะ ปรับอุณหภูมิตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะกดเป็น low ก็ได้นะ มาดูนะคะในส่วนของเกียร์นะคะ เป็น ซี วี ที เจ็ด speed อัตโนมัตินะคะพี่ๆค่ะ ตรงนี้เนาะก็จะมีล็อกล้อกันล้อสะบัดให้นะคะ ตามสูตรของเขาเลยนะคะ ครบครบจบจบช่องวางแก้วน้ำนะคะ เบรกมือนะคะ ตัวนี้ก็โอบรับสรีระอีกแล้วนะคะหนึ่งคันนะที่อันชอบสำหรับอัลติสนะคะ นั่งพิงตำแหน่งนี้ก็คือดึงเบรกมือปุ๊บแขนเท้าตรงนี้สบายมากนะคะ ช่องเก็บสัมภาระสามารถชาร์จไฟได้ข้างในนะคะ มีที่ชาร์จไฟที่เป็นอะแดปเตอร์นะคะ เป็นเราเตอร์ แล้วก็เป็นตัวชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ที่เสียบกับ แจ็คตรงนั้นได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะสวยๆจบๆนะคะคันนี้นะคะต้องบอกเลยนะช่องเก็บสัมภาระด้านในนี้นะเปิดให้ดูหน่อยกว้างขวางนะคะ นี่เก็บสัมภาระนะคะภาษีพรบทุกอย่างนะคะเราเก็บไว้ในนี้หมดเลยนะแสงอาจจะเข้านิดนึงนะคะพี่ๆนี่นะภาษีพรบทุกอย่างเราเก็บไว้ในนี้นะคะออกรถไปพร้อมใช้งานได้หมดเลยนะคะคอนโซลภายในนะคะพี่ๆขาสีดำด้านนะคะล้วนเลยนะสีดำมีตัดอาเป็นแถบโครเมียมมาเล็กน้อยนะคะมีกล้องหน้าอ่ะเนี่ยคันนี้มีกล้องหน้าแถมมาให้เรียบร้อยนะคะติดไปกับรถเลยนะ ตัวละสี่ห้าพันนะคะไม่เกินนี้นะคะอันมองดูน่าจะใช่นะเดี๋ยวแถมไปให้กับรถเลยนะคะพี่ๆใครซื้อคันนี้ได้ไปเลยกล้องหน้าตัวนี้นะต้องบอกว่าสเปคนี้มีแค่คันเดียวนะพี่ๆเหลือแค่คันเดียวแล้วติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ดูไฟในห้องโดยสารนะปกติทุกอย่างทุกหลอดเลยนะคะ ห้องหลังคานะคะไม่มีลงยันอาคมมาแต่อย่างใดนะคะสะอาดโล่งๆสภาพสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้นะคะแถมกล้องไปให้ด้วยเอาไปเลยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตัวเบาะอ่ะให้ดูตัวเบาะนิดนึงพี่ๆไล่ให้ดูเลยนะ เบาะหนังนะคะสีดำนะคะพี่ๆขาทั้งสี่ทั้งด้านหลังเลยนะด้านหน้าด้านหลังนะคะเดิน stitching ได้สีขาวแบบนี้นะคะสวยๆใครที่สนใจคันนี้บอกว่ามีคันเดียวนะพี่ๆติดต่อมาได้ที่เบอร์อันเลยนะอันมาถ่ายให้ดูก่อนเพื่อนก่อนใครนะคะสำหรับคันนี้นะยังไม่ติดจองรอคนมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อมาที่เบอร์และไลน์อันด้านล่างได้เลยนะสภาพสวยๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะคะถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะ นี่ให้ดูด้านหลังอีกนิดนึงนะ ไปค่ะต่อไปเดี๋ยวอันอันพาพี่ๆทุกคนไปห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาค่ะพี่ๆอยู่กันที่ห้องเครื่องยนต์แล้วนะคะพาพี่ๆมาดูหัวน็อตต่างๆนะคะพี่ๆค่ะจุดสำคัญสำคัญเนาะไล่ให้ดูก่อนเลยนะคะตรงคานด้านล่างนะคะหัวน็อตคมๆเดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักตัดตอนกับสีกับกอไม้ไม่มีต้องถอดไปทำอะไรแน่นอนนะคะพี่ๆนี่ ดูเลยนะคะหัวน็อตเดิมๆแท้ๆคมๆนะคะแบบนี้นะ ไล่ให้ดูเลยนะคะนี่รถยังไม่ได้ปรับสภาพเฉยๆนะคะพี่ๆถ้าปรับสภาพแล้วนะคะเอี่ยมๆใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยแน่นอนนะคะพี่ๆขาดู ในส่วนของหัวน็อตเนาะนี่อันไล่ให้ดูเลยกิ๊บล็อกต่างๆด้านหน้านะคะตัวล็อกนะคะไม่มี ดึงกลับได้ปกตินะคะพี่ๆขาไม่มีแบบ ล่อแร่นะคะหรือว่าหลุดนะคะพี่ๆตรงนี้นะคะกิ๊บล็อกดังเด้งกลับได้ดีปกติเลยนะ นะคะหัวน็อตเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะ นี่ดูเลยนะคะถ่ายให้ดูแบบนี้นะคะไม่เคยงัดแงะแกะไขออกไปแน่นอนนะ ด้านในตรงนู้นนะคะฝากระโปรงนะไล่ขึ้นไปเลยนะคะพี่ๆสปอนเม็ดอาร์คนะคะปั๊มโตโยต้าเดิมๆแบบนี้นะคะซีลนะคะอันจิกให้ดูเลยนะคะ ซีลแท้ซีลเดิมนะคะจิกเข้าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เป็นรอยเล็บจิกให้ดูเลยนะ ปั๊มต่างๆนะคะดูนะคะโลโก้นะคะ มอกนะคะพี่ๆโลโก้ทุกอย่างติดอยู่เดิมๆปกตินะคะสปอนเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะปั๊มโตโยต้าเดิมๆนะฉนวนกันความร้อนใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์สภาพสวยมากนะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะสี่สูบนะคะเรียงนะคะสิบหกวาล์วเลยนะคะ เครื่องนะคะ เจ็ด speed นะคะ ซี วี ที เลยนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ใครสนใจนะคะชอบนะติดต่อมาที่เบอร์อันด้านล่างได้เลยอันบอกเลยว่าคานเดิมคานแท้นะคะตัวห้องเครื่องได้แท้แบตเตอรี่นะเดี๋ยวดูแลให้เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ห้องโดยสารนะคะโดยรวมอ่ะห้องเครื่องโดยรวมนะคะแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาแน่นอนนะคะพี่ๆอันนี้ถ่ายให้ดูกันแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะคะนี่ แห้งนะคะไม่มีไหลรั่วซึมออกมานะคะเครื่องเดินปกตินะคะสูบเดินเต็มดีนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะสนใจนะเป็นห่วงเรื่องของเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนออกรถกับเราไปนะคะเราเปลี่ยนให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าการันตีวารันตีให้รถเกรด เอ ได้ไปใช้อย่างสมใจแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆยังมีให้อยู่นะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะหรือว่าอยากเข้าร่วมรถโปรโดนใจนะคะค่ะวันนี้อ่ะซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีเก้าสิบวันหน้าเลยนะคะสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์อันนะคะและไลน์นะคะที่ขึ้นไว้ให้นะฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะกับอัลติสเครื่อง หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะต้องบอกเลยว่าไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะรถปียี่สิบสภาพนางฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะรถสำนักงานแค่มือเดียวนะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะติดต่อมาที่เบอร์และไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ